อ่ะอ่ะต่อไปค่ะ จากน้องตุลนะคะ ไปกันที่อีกคนนึงค่ะ ต้องบอกว่าเป็นพิธีกรนะคะ
อืม
สายแบบลุย แล้วก็แฟนสวยมากนะคะ
ค่ะ โอ
คุณสิ้งห์วรรณสิงห์นะคะ แน่นอนค่ะ หลายคนก็จับตา ตอนนี้ไม่จับตาเรื่องงานของเขาแล้ว
ค่ะ
จับตาไปที่ความรักว่าเป็นยังไงกับน้องมารียาเพราะว่า
โอ้ ค่ะมาริยาพูลเลิศลาภอ่า
คุณเลิฟลาบต้องบอกว่าเป็นคู่ที่แบบน่ารักมากเลยนะ ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าไปเลยว่า น้องมาริยาเป็นฝ่ายแบบจีบก่อนใช่ไหมเออจีบคุณสิงห์ก่อนนะคะ
อืมใช่
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตหัวใจตอนนี้นะคะ ว่าความรักเป็นยังไงได้ค่ะว่าคุณสิงห์ก็ถือว่าเป็นคนคลั่งรักอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะคะ
อืม
และยังไม่พอค่ะวันนี้มีอัปเดตเรื่องงานของคุณสิงห์ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาตัดสินใจรับเล่นซีรีส์ค่ะ เรื่อง The Ocean Eyes ค่ะ ก็บอกว่าเพราะเนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ทะเล แล้วตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่รณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอ่ะไปฟังเสียงของคุณสิงห์วรรณสิงห์กันค่ะ
อืม
ก็จริงครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆห่างหายจากวงการบันเทิงไปสักพักแล้วนะครับ เพราะว่าไป จริงจังเรื่องการทำงานอนุรักษ์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็กำลังเรียนด้านการจัดการขยะพลาสติกทางทะเลอยู่ด้วย ทีนี้พอได้ยินว่ามีคนไทยอย่างน้องมิวซึ่งมีประสิทธิภาพมีศักยภาพมากเนี่ยแบบพยายามทำซีรีส์เกี่ยวเรื่องการอนุรักษ์ทะเลเราเลย ค่อนข้างตื่นเต้นนิดหนึ่งนะครับว่าว่ามีคนทำสื่อบันเทิงไทยในระดับนี้ที่ตั้งใจหยิบประเด็นนี้มาเป็นหัวใจหลักของเรื่องแล้ว ก็เลย say yes ไปโดยที่ตอนแรกก็ไม่รู้บทตัวเองอะไรเท่าไหร่แล้วก็ ไม่ได้มั่นใจมากเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้แสดงอะไรมานานมากอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ต้องขอบคุณทีมงานของที่ ให้ความไว้วางใจตรงนี้นะครับผมแล้วก็อยาก ตอนนั้นที่เขาติดต่อมาช่วงแรกคือช่วงโควิด แรกๆเลยแล้วตอนนั้นว่างเออถ้ามาถามตอนนี้อาจจะไม่แน่ใจแล้วเพราะไม่ค่อยว่างแล้วแต่ตอนนั้นว่างอยู่นะ <laughs> ใช่ครับแล้วก็เรื่องอนุรักษ์ทะเลนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะมันจะส่งผลกับชีวิตทุกคนในในช่วงศตวรรษที่จะถึงเนี้ยอย่างมหาศาลแน่นอนนะครับก็เลยเลยอยากให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่อง mainstream ให้ได้ครับก็ก็รักกันดีครับผม ก็เขาก็ เราเจอด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วแล้วก็มาริยาตอนนี้เขาก็ เอ่อใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ว่าเราอาจจะแตกแขนงกันไปหน่อยผมทำเรื่องขยะค่อนข้างเยอะมาริยาตอนนี้เขาเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สัตว์ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นช้างจะเป็นสัตว์ในฟาร์มอะไรเงี้ย แต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคุยกันค่อนข้างบ่อยนะครับผมแล้วก็ มีงานอีกหลายงานที่จะทำด้วยกันในเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมพอสมควรเลยครับเท่าไหร่ละเกือบเกือบสองปีแล้วครับประมาณนั้นครับผมเออก็ยังอวดแฟนอยู่เหมือนเดิมครับ
อื
อ
มคลั่งรักจืริงๆสองปีนะเราจะเห็นชัดเจนค่ะเขาไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
ม <laughs> น่ารัก น่ารัก
โดยเฉพาะไปทะเลหรือไปในสถานที่ธรรมชาติ
แล้วเขาก็เป็นแบบแนวอนุรักษ์ธรรมชาตินะ แล้วก็มีมุมมองหลาย
อืม
ๆ เรื่องที่ไปในทางเดียวกันไง
ใช
คืออยู่ด้วยกันได้อ่ะ
่ และการคุยกันคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยนะว่าคนที่เขาเป็นแฟนกันเนี่ยเขาคุยภาษาเดียวกัน
อืม
นั่นคือภาษาการอนุรักษ์อย่างที่คุณสิงห์บอกว่าเขาแตกแขนงไปอย่างคุณสิงห์วรรณสิงห์เนี่ยก็จะดูในส่วนของขยะ
อืม
จะเห็นเลยคุณวรรณสิงห์เนี่ยไปทะเลไปเก็บขยะไปถ่ายรงถ่ายรูปนะ
อืม
กิจกรรมต่างๆรวมไปถึงในส่วนของคุณมาริยาเนี่ยก็จะดูในส่วนของสัตว์นะสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ในฟาร์มสัตว์ที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์
อืม อ๋อ รวมถึงเรื่องของการต่อต้านการเอาหนังสัตว์มาทำเป็นสินค้ากระโปรงกระเป๋าอะไรแบบนี้ใช่ไหมอืม
อืม ใช่ อืมใช่นะฮะก็ ต้องบอกเลยค่ะ รอชมแล้วนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ The Ocean Eye นะคะขนดารานักแสดงมาร่วมในซีรีส์เยอะมาก